บายศรีพรหมนะคะ จะมีสี่ทิศนะคะ แม่สิบหกมีสี่ทิศ นะคะ ยอดกลวยแหลมสูงมาตรฐานนะคะ แล้วลูกเก้าก็สี่ทิศนะคะ และลูกเก้าคือช่อนี้ช่อแววมายุรานี่ก็สี่สี่ช่อเหมือนกันนะคะ สี่ช่อปิดตรงระหว่างกลางนะคะ เพราะว่าบายศรีพรหมจะมีสี่ทิศนะคะ เหมือนพรหมสีหน้านั้นนะคะ การบูชาพรหมทงบูชาพรหมสี่ทิศนี่คือ รูปแบบบายศรีพรหมที่ มาตรฐานถูกต้องเลยนะคะ แบบโบราณเลยนะคะ สมัยพี่ปานเรียนมาเกือบสามสิบปีแล้ว พี่ปานเรียนที่วิทยาลัยในวังศาลายานะคะ นี่คือรูปแบบบายศรี ที่ทางวิทยาลัยในวังใช้นะคะ เวลามีงานพิธีต่างๆ มีงาน มงคลต่างๆ บายศรีพรหมคือรูปแบบนี้ดั้งเดิมนะคะ แล้วก็เราจะปรับเปลี่ยน อะไรเสริมบ้างอีกก็ได้นะคะ นี่นะคะ ทุกคนเราไปทำได้เป็นความรู้เป็นสาธารณะนะคะ ทุกคนทำไม่ได้หมดฝึกเลยนะคะ ฝึกอันดับแรกฝึก ฝึกม้วนนิ้วให้ได้ ฝึกม้วนนิ้วให้ได้แล้วก็จะทำได้ทุกช่อเลยนะคะ แล้วพอทำออกมาแล้วจะสวยงามมาก พอเราเริ่มทำนิ้วได้เนี่ย ช่อของเราเนี่ย กับเอาไปวางคู่กับช่ออาจารย์เนี่ยแทบแยกไม่ออกเลยนะคะว่าไหนลูกศิษย์อันไหนอาจารย์ เหมือนมาตรฐานเดียวกันเป๊ะ ค่ะคลิปนี้จบแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ พี่ปานมีคลิปที่ดีมีสาระประโยชน์ออกมาทุกๆวัน เดี๋ยวจะมีบายศรีบัลลังก์บายศรีหลัก บายศรีต่อบายศรี ที่ใช้ในงานพิธีต่างๆออกมานะคะ ค่ะคอยรับชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ